บ้าง
ก็วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เราสามารถทำงานได้เต็มที่แล้วก็ผลงานที่ออกมาก็เป็นที่น่าพอใจครับ
ดังๆนิด
อย่างเราเก็บ3แต้มสำคัญกลับไปแซงอ่างทองได้ทีก็เพื่อเป้าหมายของพวกเราชาวตราดทุกคนครับ
ตอนครึ่งแรกกับถูกนำไป2ประตูแล้วทำไมครึ่งหลังนี่เราปรับเกมยังไง
ก็ คอยกระตุ้นเพื่อนครับ ให้มุ่งมั่นแล้วก็พยายามทำให้ได้ทำให้ดีที่สุด ไม่ว่าเกมจะออกมายังไงก็ขอให้ทำให้ดีที่สุด แล้วผลมันก็ออกมาดีอย่างที่คิดครับ
เกมมันรุนแรงในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันยังไง
ก็เป็น ธรรมดาครับฟุตบอลมีปะทะ มีการฟาวล์ตัดเกมอาจจะมีการปะทะกันรุนแรงมากแต่มันก็เป็นเกมกีฬา เมื่อ โดนการปะทะกันเจ็บก็ให้อภัยกันแค่นั้นบอลก็จบครับไม่มี
ถ้าใช้ทีมนี้ไปแข่งกับอ่างทองในอาทิตย์หน้าเนี่ยคิดว่าจะสู้ทีมเวิร์กของอ่างทองได้ไหม
อันนี้ผมไม่ขอเสนอขอให้เป็นการตัดสินใจของโค้ชแล้วกันครับ